AKAI ใส่ damage ไหมล่ะแชท มีใครอยากเห็นไหม AKAI ใส่กายภาพอ่ะ เอาเลยไหม AKAI ใส่ตีไว้แล้วเอากระตุ้นไปด้วย ดักเวลามันมาเรา skill หนึ่ง stun stun เสร็จปุ๊บกดหวด
ยา
หวดรัวๆเป็นยังไงคิดว่าได้ไหม <laughs> หวดรัวๆคิดว่ามันจะรอดไหม เดี๋ยวลองดูนะ ไม่ต้องบอกคนในทีมนะเดี๋ยวเพื่อนรู้ตัวนะเราอย่าไปบอกเพื่อนนะจูๆนะทุกคน หวดรัวๆหวดรัวๆ เอา ไม่รู้เลยเหรอ อย่าไปบอกคนในทีมนะแชทจูๆนะจูๆนะ เดี๋ยวเราจะหวดรัวๆซุ่มป่าอะไรเงี้ยดักสตันแล้วก็หวดตึ๊ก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  กดกระตุ้นตี ผลแล้ว แล้วดูทีมเขา อีกยังเขาถึก
คิดว่าหนูโง่
จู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 อย่าไปบอกใครนะ รู้กันแค่นี้รู้กันแค่นี้ แต่เทมก่อนนะ Dark System สัตว์อะ
เข้านานแล้ว
Dark System จัดๆอะ มาเจอกัน เอาก็มาดิเพื่อน ก็มาดิ ก็มาดิ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย ไม่มีจังหวะให้ตีเลยวะ
ทำไมเอากระตุ้นมาอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นสายแบบดักซุ่มพุ่มแล้วก็ตี เราก็เลยกระตุ้นมานะ ดู item ดิ ดู item เราดิ
จะรั่ว
คุณเอ็มเขาอยากดู คุณเอ็มเขาอยากเห็นไง เมื่อAKAIฝึกวิทยายุทธจากวัดเส้าหลิน นี่กูแย่งคลิปเมดด้วยเป็นไง เก่งสุดๆอ่ะ เอาทุกอย่างอ่ะมาเนี่ย มา เรารีบขึ้นเคียวกัดก่อนก่อนเลยนะเพื่อความตีไว
สแตทตีแรงนะทำเป็นเล่น
ใช่ไหม แต่ตัวนี้มันถึงกันหมดเลยดิ มาดิ มาดิ แล้วมาในป้อมดิเพื่อน ไปครับช็อตนี้ เฮ้ยอย่าลากมาตรงนี้ดิเพื่อนเราบางเหมือนกัน ปัก ปัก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  เฮ้ยเฮ้ยทำไมเล่น กูตายกูตายกูตาย กดกระตุ้นฟาดไงเห็นไหม
55
กูขำว่ะ เฮ้ยได้เลยข้างล่างอ่ะแคลรี่อ่ะมาดิ เฮ้ย เอามาดิมาดิ ได้หมดอ่ะ
ขอตีไว
กูได้หมดอ่ะ กูได้หมดอ่ะตีไวครับตีไวสุดๆอ่ะตอนเนี้ยมากูได้หมดกูได้หมดอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะตึงปะ ตึงปะ เราต้องการดูดเลือดด้วยนิดนึงอ่ะ เฮ้ยไปไหน เฮ้ยอันตีมาครับจังหวะนี้ผมสวนไปแล้ว ว้าวขอโทษอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น รอดด้วยไอ้เชี่ย เขาจะปั่นเลย เราฆ่าใครได้มั่งอะ ฆ่าป่า เราไม่มีอันเตีย เฮ้ยรอบนี้เราแตกแน่เลย โอ้โหเราไม่มีอันติ เขามาเร็วว่ะ เราต้องซุ่มพุ่ม ซุ่มพุ่มเสร็จแล้วก็สตันเสร็จแล้วเราก็ตีเท่านั้น มาขวานกูมาแล้ว ขวานสงคราม <coughs> เพิ่มเติมความเสียหายจริงไงก็มาดิก็มาดีน้อง ก็มาดีน้อง ก็มาดีน้องแค่นั้นแหละครับ แค่นั้นแหละครับคัตตุงคัตโตะ คิจุกุ้งคิจุกุดมาดี ผมเอาทุกอย่างไม่ว่าจะหน้าหลังไม่ว่าจะซ้ายขวา ตอนนี้กู Dark System กูบอกเลย กูไปแล้ว มาดิมึงกล้าเข้าเหรอ กล้าเข้าเหรอน้อง เข้าไปเลยกูไปแล้วมึงกล้าเข้ามึงเก่งมากมึงเก่งมากกูยอมใจมึงเลยกูไปแล้ว
ระบบมืดคือตัวเอง
ใช่คือผมนี่แหละ
สนุกระวังว่า
โอ้ โอ้ ว้าว ถ้าผมมีกระตุ้นที่ผมสวนเขาตายนะเมื่อกี้ใช่ไหมใช่ไหม อืม มาดิ เอาไปหนึ่งแคล ไปครับ ใจเอ๋แคลรี่มันไงจะน้อง ไปแล้วไอ้เหี้ยมันจับผมแล้วทุกคน ทุกคน เอ้ย จิกแซกว่ะ เชเลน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  ซุ่มนะซุ่มนะ เราตีรัวจัดอะ ดูเซต item เราดิ ตีรัวจัดอะเซตเนี้ยเอาไปเล่นกันได้นะแชท ของดีนะของดีนะเอาไปเล่นกันได้นะ มันเล่นได้จริงอะผมเล่นให้ดูเลยเป็นไง แพนด้าสายโจมตีนี่ตีบ้านคนเดียว ตีบ้านเพลินๆ ตีบ้านจริงๆไปละ ไปเลย ไม่มีคนมาแตกกันนะเมื่อกี้ ทำไงดีวะเนี่ยชิบหายละ ไม่มีอันติอ่ะ อุ้ยขี้แตก ครึ่งหลอดแล้วน่ะ เออ สวย สวย เออตาย ป้อมสักเลนนะ ได้ป้อมมันนะ ไม่ได้ปะ ตัดคลิปให้เพื่อนนะ แล้วผมซอยจุจัดอะผมซอยโคตรถี่อะซอยอย่างจุอะบอกเลย ดูผมซอยอย่างจุอะ ซอยจุจัดอะเราดักฆ่าเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะได้เห็น มีม จับตาดูเลยนะแชทจับตาดูนะ โอ้โห ดักฆ่าดักฆ่าดักฆ่า
แบบนี้เรียกแพนด้ามอเนียม
แพนด้ามอร์เนียมของแท้ไงหนักฆ่านะป่าเราฆ่าได้นะจูนุ่งจูเลียสอะ ตัวนี้ก็ได้เนี่ยเอาแม่งเลย เอาดิเอาดิ ไม่จะเกิดแบบนี้ เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวไปเพื่อนไม่ เคลียร์เลนนะเคลียร์เลนให้เพื่อนนะ ไหวชิวไหวชิวเพื่อนอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น อยากดูดเลือดแรงๆอะทำไงเดี๋ยว กูไปแล้วกูจบบ้าน กูจบทุกบ้านอ่ะ กูชนะเฉยไอ้เหี้ยมาดิ ไปละไอ้เหี้ยกูไม่สนใจใครทั้งนั้นไปแล้ว เล่นได้ของดีเอาไปเล่นกันนะแชทใช่ไหม ฮะ ของดีไปเล่นกันนะใช่ไหม MVP ด้วย บอกสิไม่แบกตรงไหน
แบบนี้เข้าท่า
บอกดีไม่แบกตรงไหน MVP เนี่ยเหรียญทองอ่ะไม่แบกตรงไหนเอาปากกามาวง เล่นไม่ได้ยังไงเอากระตุ้นไปทำไมเห็นคำตอบไหมเอาไปเพื่อ MVP นะ กูจะรั่วไอ้เหี้ยเล่นได้เฉย สกอร์โคตรทุเรศเลยแบบเหี้ยอะไรวะเนี่ย